สวัสดีครับ zonartz ครับ ตอนนี้ก็เป็น Yugioh Master Duel ครับ เป็น deck Runick ทะเลนะครับ ที่ทำรีวิวไปเมื่อวานนะ banlist ใหม่ล่าสุดนะ เราเล่น banlist ก่อนเลย ไม่ต้องรอให้แบนนะ เราก็จัดเผื่อไว้ แต่อีกฝั่งครับเริ่มก่อนนะ มือแรกครับมีเป็นแม็กซี่ มีโซน่าด้วย แล้วก็เป็นใบใบครับ มีคอส มีฟิล ฟิลขึ้นมือเนี่ยครับ ถ้าเป็น runick ปกติจะดีมากๆนะ แต่ว่าด้วยความที่เป็น deck เราครับ ฟิลขึ้นมือเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะเสียการล่ออุลรากับทานเซียนไปใช่ไหมล่ะ เพราะถ้าเกิดมันอยู่ใน deck เนี้ยเราใช้ผู้หญิงโดนใบเงี้ยเราก็ค่อยลงเป็นโซน่าลงปลาไหลก็จะเก่งกว่า ก็เดี๋ยวตอนนี้ฝั่งครับเริ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับเข้าเซตหนึ่งนะ แล้วก็เป็นเมลฟี่ครับ เมลฟี่นี่ก็น่ากลัวนะ เพราะเราไม่มีทางรู้ใช่ว่าเป็น deck เมลฟี่จริงหรือเปล่า อาจจะเป็นสไปค์ก็ได้ แต่ว่าพอเป็นอย่างนี้ครับ ตัวแมวเนี่ย มันบอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้าม summon ครับ normal หรือ special ถ้าฝั่งข้าม normal หรือ special มอนครับ สามารถดีดมันขึ้นมือไหมดีดการ์ดไปนี้ขึ้นมือครับ แล้วก็ search มอนที่เป็นเผาสัตว์หนึ่งตัวจะได้ขึ้นมือได้ก็คือ search เพื่อนนั่นแหละ เป็นตัว search รัวๆนะ แล้วก็ตอน end phase ครับ special มันลงมาได้ เรามีแม็กซี่ครับ ก็แต่จั่วตอน end phase ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอก ตอนนี้เขาผ่านเลยครับ เข้า turn จั่วบ้าง จั่วเป็นใบใบครับ ตรงนี้เวท runick เยอะมากๆนะ แต่ก็อย่างที่บอกครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อาจจะโดนขัดตรงนี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไร เราค่อยๆเล่น ฟิลขึ้นมาครับ ก็ปักฟิลไปก่อนเลย แล้วก็ใช้ค้อนครับ ตัดของนะ2ใบ ได้เป็นนี่คืออะไร เวทต่อเนื่องกับแม็กซี่ครับ น่าจะเป็น deck เมลฟี่ล้วนนะทรงนี้ เพราะว่าใบเนี้ยถ้าเป็นสไปเมลฟี่เขาไม่น่าจะใช้กัน ตอนนี้เราว่าต่อเลยครับ ใช้เป็นใบการทำลายนะ ตรงนี้เลือกเป็นสเปรย์มอนครับ สเปรย์เป็นหมาตัวใหม่นะ เพราะว่าหมาพวกนี้มันไม่ได้ใช้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตัวผู้หญิงก็ไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่าเก็บไว้การทำลายได้ หมาก็เก็บเอาไว้เวลา field ถูกทำลายครับ หมาบอกว่าถ้าเกิดมันสเปรย์เก็บเวทหนึ่งใบขึ้นมือได้ ก็คือเก็บ field นั่นแหละ ตัวนี้เมื่อเรามีการสเปรย์มอนครับ ไอ้แคตตี้นี่ก็จะดีดมันขึ้นมือแล้วก็ search เพื่อน ตัวนี้เรามีใบใบครับ เราใช้ใบเลย ตัวนี้เราใช้เพื่อเป็นที่จะเป็นใบที่3เลยครับ เดี๋ยว field runick จะยัด3จั่ว3หาของมาเล่นต่อได้ตีโซครับตามเลย ใบไป แล้วก็เฟกฟิลครับ ตัวนี้เราเล่นฟิลก่อนที่จะเล่นไอโซน่าเนี่ยครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดเขามีอุลาระเนี่ย อย่างตอนนี้เขามีอุลาระใช่ปะล่ะ ไอ้ runick ก็จะโดนขัดครับ เราก็ไม่จั่วไม่สำคัญครับ แต่ว่าท่าหลักเรายังอยู่นะ เพราะเราจะเล่นปลาไหลเป็นหลักเลย field runick ช่างมาครับ ไว้จั่วพรุ่งนี้มาลืนก็ได้ ไม่สำคัญ อ่ะโดนนี่เกครับ ที่เราล่ออุลาระได้แล้ว ก็น่าจะสบายขั้นหนึ่งดีโซครับ แล้วก็โซน่าเลย search เป็นปลาไหลครับเหมือนเดิม แล้วก็ tribute ลงเลยนะ ตามท่าเดิมครับ ตรงนี้เราก็กดเอฟเฟกของปลาไหลเลย เอาเป็นซีสเตลมาแปะเป็นทะเลใช่ และได้เขาเป็นเมลฟี่ครับ เมลฟี่มันเป็นธาตุดินใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดโดนล็อกธาตุเขาก็จะไปต่อไม่ได้ละ ไปครับ search เลย ตัวนี้โดนไปทานเซียนนะครับก็ค่อนข้างแย่นิดนึงเพราะว่าไม่ได้รอดเยอะใช่ไหมล่ะแต่ว่า ไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอได้อยู่มั้ง เพราะไง field runick เรายังอยู่นะตอนหน้าเดี๋ยวเราจั่วเวท runick ขึ้นมาแล้วใช้ปุ๊บก็จั่ว3หาของมาเติมต่อได้ ตัวนี้ใช้เวท runick ไปครับก็เข้า battle แล้วมันก็จะบังคับเราจบ turn แล้วก็ผ่านเลย ไปหนึ่งครับ แต่ค่าปากเป็น Hide and Seek ครับใบนี้บอกว่า ครั้งแรกครับที่มอนเผาสัตว์จะถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดมันจะไม่ถูกทำลาย แล้วก็เทคที่2บอกว่าสามารถชี้มอนเผาสัตว์ในหลุมที่ชื่อต่างกันครับ3ใบย้ายเข้า deck จั่วหนึ่งก็เป็นแบบใบรีของแหละพอ deck พวกนี้มันน่าจะเปลืองตัวประมาณหนึ่งมั้ง ตัวนี้เขา special ครับเป็นอัลฟาครับ ตัวนี้เราไม่มีทางรู้นะว่าเขาจะมีใช่ป่ะเพราะงั้นแม็กซี่มันโยนไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวเนี้ยมัน special ไม่มี chain ครับอยู่ดีๆมัน special มันก็ special ลงมาเลยเราจะไปโยนดักก็ใช่เรื่องใช่ปะล่ะเพราะบอร์ดมันไม่ได้โล่งครับเขาลงคาชาไม่ได้อยู่แล้วตัวนี้เป็นอัลฟาครับตัวนี้จะดีดได้นะแต่ว่าเขาน่าจะตีแหละเพราะพลังใหญ่กว่า ไม่มีปัญหา battle ครับ ก็เจ็บประพันหนึ่ง สบายๆนะไม่ต้องไปตื่นเต้นเซตหนึ่งครับ มา turn จั่วเลย อันนี้ครับจั่วเป็นเวทนะเป็น Flashing Fire ครับใบยิงแต่ว่าใบยิงตรงเนี้ยยังไม่เก่งเพราะว่า ไอเวทเนี่ยครับมันคอยป้องกันมอนเผาสัตว์อยู่2ตัวใช่ไหมล่ะ ก็จะถ้าเรายิงอ่ะมันก็จะไม่ถูกทำลายครับเพราะงั้นเราใช้เพื่อสเปรย์มอนดีกว่า ใช้เลยสเปรย์ครับเป็นน้องผู้หญิง เผื่อใบนี้เป็นใบจิ้มนะผู้หญิงได้ช่วยได้ครับแล้วก็ที่สเปรย์มันดีตรงที่ว่า เดี๋ยวเราจะจั่ว3ใช่ป่ะพอจั่ว3ปุ๊บถ้าจั่วปลาไหลครับทีบิวลงได้เลยสบายๆเล่นต่อ effect field ครับ ยัด3จั่ว3ตอนนี้เอฟเฟกของแคตตี้ครับก็จะดีดมาขึ้นมือแล้วก็ search เพื่อน รีโซครับ ยัดเลย search เป็น พินนี่ครับพินนี่มี text special ใช่ไหม ถ้าเกิดมอนเผาสัตว์ถูกดีดขึ้นมือสามารถ special ได้ครับ special เสร็จปุ๊บก็ synchro ถ้า synchro เป็นเมลซี่เวลฟี่อ่ะจะ synchro จากมือได้ แต่จริงอ่ะคู่นี้เป็น10แล้วเป็นบาลอนอ่ะน่ากลัวมากๆเลยนะ ยา3ครับโจ3โจเป็นอุราระกับไคจูครับก็ ผิดคาดนิดหน่อยนะจริงๆมันควรจะมีปลาไหลไม่ก็มีโซน่าใช่ไหมล่ะแต่ว่าช่างมันเท่านี้ก็โอเคอย่าพอฝืนต่อได้ พันเลย เฮ้ยเอฟเฟกครับเอฟเฟกของพินนี่นะพินนี่ที่บอกเมื่อกี้ครับสเปรย์ได้สเปรย์เสร็จปุ๊บเขาอาจจะ synchro ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นเรามีแม็กซี่ครับเราโยนตรงนี้เลย ได้โจทย์แน่ๆใบหนึ่งครับ อยากเก่งก็2ใบ รีโซครับสเปรย์ตัวหนึ่งเป็นใบใบก็พอได้มั้ง แล้วก็ synchro ต่อครับเป็น กระแป๋งขาว กระแป๋งขาวนี้ก็ถ้าเกิดมีการ์ดที่ออกจาก มือหรือ deck ลงหลุมครับจะไป move zone แทน ก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเรานะแต่ว่าพวกอุลรานนี่จะโดนแต่พวกเว่ครับเวลาใช้มาแปะลงบอร์ดใช่ไหมล่ะแล้ว deck เราไม่ได้โม่อยู่แล้ว ไม่มีปัญหาแต่ว่ามันเก่งตรงมาจะ negate ทีวิวตัวเองครับ negate อะไรก็ได้ทีหนึ่ง ไปต่อเลย จั่วเป็น Flashing Fire ครับมีแต่ใบยิงนะในขณะที่ใบยิงมันยิงมอนไม่ตายช่างมันไม่เป็นไร battle ครับ ตีปุ๊บครับเราใช้เป็น Flashing Fire ครับยิงเลย ก็เพื่อที่จะเดี๋ยวยัด2ครับจั่ว2ถ้าเกิดเขา negate ครับเราจะไม่ได้จั่วนะแต่ว่าเรามีใบที่3ครับก็เดี๋ยวยิงปุ๊บแล้วเดี๋ยวยัด3จั่ว3ก็ได้ไม่มีปัญหา เฮ้ยเขาไม่ negate นะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันอาจจะพอรู้มากหรือเปล่า ตอนนี้ไม่มีปัญหาครับเรายิงได้ก็ถือว่าดี โมโหเด็ก2ใบด้วยแล้วก็ effect field ครับยัด2จั่ว2ยัดเลยหาของเพิ่ม จั่วเป็นไหครับไหก็ถือว่าดีนะตาเล่นได้ละแล้วก็มีเป็นซีสเตลด้วย ตรงนี้เขาใช้เป็นเมลฟี่แท็กครับใบนี้ ชี้มอนเมลฟี่1ตัวในหลุมสเปซขึ้นมาได้ก็เป็นใบชุบแหละแต่ใบชุบเป็นเวทเร็วที่เก่งมากๆนะ อาจจะเพราะมอนมันพลังต่ำด้วยมั้งชุบมาก็ไม่น่ามีอะไร ชุบครับชุบไปแคตตี้ แคตตี้นี่ก็เดี๋ยว search รัวๆตีครับตีใส่น้องผู้หญิงนะฮูกินพลังสูงก็ช่างมัน ไปโดนพี่เสือครับ 3,000 ไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะเวลาเล่น control ครับเราจะชนะกันที่จำนวนการ์ดใช่ไหมตอนนี้เขามีการ์ดแค่4ใบครับในขณะที่เรามี มากมายครับ7ใบเดี๋ยวจั่วนี่เป็น8ใช่ป่ะ จั่ว2ไงแล้วก็บวก1ใช่ป่ะมันจะเยอะกว่ามากๆครับทำให้เรามีของเล่นเยอะกว่านะ เข้าเธอครับจั่วเลยจั่วใบจิ้มใบจิ้มนี่ก็ถือว่าเก่งใช้ได้ครับเพราะเดี๋ยวพอเขาตุกติกใช่เราก็จิ้มใบดีทิ้งสบายๆเม็ดหนึ่งครับใช้เป็น ไหครับมูเวต้าจั่ว6ใบจั่ว2มาสักทีครับโซน่าแล้วก็บีซีเตล2ใบเลยมือเข้าใบเดียวครับโอกาสที่เป็นอุระละซ้ำน่าจะน้อยแล้วนะ เพื่อความปลอดภัยครับเราทีบิว ไออัลฟาทิ้งไปเลยครับเพราะเดี๋ยวไงบอลเราสู้ได้อยู่แล้ว เอฟเฟกของแคตตี้ครับแคตตี้จะ search นะเรามีอุระละครับที่จั่วมาเมื่อตะกี้เยอะๆใช่ไหมล่ะแล้วก็โยนทิ้งไปเลยโยนเล่นไปเลย ในเกตครับไม่ให้ search ไม่ให้ดีขึ้นมือ อยู่งี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราว่าต่อเลย ใช้เป็นใบใบครับสเปรย์ฮุกกี้เดียว แล้วก็โซน่าครับ search ต่อเลย search เป็นปลาไหล ทีบิวลงเลย แล้วก็ปลาไหลครับ search เป็นซีเตล2ปักเลยครับเพื่อเอาทะเลนะตรงนี้เขาจะลงมอนเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะว่ามีมอนดินอยู่แล้วแล้ว deck พวกนี้ครับพลังมันต่ำๆอยู่แล้วแหละ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วก็เซตซีเตลครับ เซตไปเดียวพอนะอีกใบเก็บไว้สำรองเผื่อฉุกเฉิน จะได้ใช้แต่ว่าทางที่ดีไม่ต้องใช้ดีกว่าเพราะถ้าเกิดเราต้องใช้ซีเตลใบที่2แปลว่าเราแย่มากๆแล้ว ตัวนี้เราเข้าไปเทอร์ครับเหมือนเดิมนะเพราะว่าเราใช้เวท runick ไปใช่ไหมล่ะก็ข้ามไป battle phase ไม่เป็นไรครับเพราะตอนนี้เรา control ละถ้าเขาตุกติกมากครับเรามีใบยิงยิงเสร็จปุ๊บ จะได้ยัดเท่าไหร่ยัด2จั่ว2ด้วยเติมมือรัวๆมีอุระระด้วยอีกใบหนึ่ง ตัวนี้เหมือนเดิมครับต่อ phase เปิดซีเตล1 Battle เลยครับ battle ปุ๊บเราใช้เอฟเฟกของซีเตลครับชุบมอนที่ตีเทคทะเลครับในที่นี้ก็คือปลาไหลอีกตัว ชุบขึ้นมา แล้วก็เหมือนเดิมครับแคตตี้ครับเรา special มอนนะเขาจะได้ดีดและ search เวลาครับโยนไม่ให้ search โจไปเยอะก็ต้องใช้เยอะๆเกครับ แล้วก็ battle นะเอฟเฟกของซีเตลครับจะทำลายแต่ว่าเวทครับจะช่วยให้ไม่ถูกทำลายนะเพราะตีมาเขาก็จะหัวแตก 1,800 และแมนนี่ก็ถูกทำลายด้วย ครับหัวแตกนะ แล้วก็เขาจะจบ battle ครับเราก็ใช้ซีเตลครับ warp ปลาไหลออกนะผลิตจบ turn ปลาไหลจะได้คืนเอามาเล่นต่อ ใบสองครับตรงนี้เขาใช้เอฟเฟกครับ Hide and Seek นะที่ว่าจะยัด3ครับแล้วก็จะจั่ว1ใช่ไหมล่ะตรงนี้ เราไม่อยากให้เขาจั่วครับกดให้กับเขาเสียเปรียบเราอยู่อย่างนี้แหละเราใช้ใบจิ้มครับเดี๋ยวจิ้มเลย ชี้เป้าครับ จิ้มทิ้งไปเลย resolve ครับ เพราะพวกเวทต่อเนื่องเนี่ยถ้าเกิดตัวมันอ่ะไม่อยู่บนสนามจน resolve เสร็จอ่ะมันจะไม่ได้เลยก็ตรงนี้เขาก็จะไม่ได้ยัดไม่ได้จั่วครับและโดนตัดของโดยได้อีก4ใบ สบายๆ แต่ว่าเราก็จะ ไม่ได้ตีครับแต่ไม่เป็นไรครับเราไป deck control นะไม่ต้องไปอยากตีเลยค่ะนะก็ได้เดี๋ยวสักพักของเขาก็จะหมดลมแล้วเขายอมแพ้ไปเอง เอฟเฟกของ field ครับยัด2จั่ว2เป็น Ice Barrier ครับแล้วก็มีเต่าด้วย เซต1ครับ เซตตรงช่องเดียวกันนะ ไม่รู้ไปทานเซียนหรือเปล่า เข้าเธอครับจั่ว จั่วเป็นสลัมเบอร์ แล้วก็กดเทคครับ ปลาไหลนะ search ครับที่ search ก็เพราะว่าเราเอามาขึ้นมาดีกว่าจั่วได้เพราะเราก็ได้ลดจำนวนการ์ดใน deck ไปด้วย deck อยู่ฝั่งนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ตีไม่ได้ครับเพราะเมื่อกี้เราใช้เวท runick ไปใช่ไหมล่ะตอนนี้เราเซตของให้พร้อมก่อนเลยตาหน้าค่อยบุกทีเดียว พันเลย ไม่ได้ผ่านธรรมดาครับอย่าลืมนะเข้าไป battle phase เพื่อให้มันผ่านนะ ได้โดนเป็น ลาวาโกเลมครับค่อนข้างน่าแปลกใจนะเพราะว่ามีทั้งอัลฟาคิงใช่ป่ะไอตัวดีตัวนี้แล้วก็มีลาวาโกเลมด้วย ก็เดี๋ยวต้องไปดู list deck นะว่าเขาใส่อะไรมาบ้าง ตอนนี้เขาเข้าไป turn ครับเอฟเฟกของซีสเตล2ชุบมอนทะเล1ตัวขึ้นมา ชุบเลย เฮ้ยเขาเข้าไป turn ครับ ที่เปิด Ice Barrier เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะอยาก search ครับเดี๋ยวจะรีมูฟใช่แล้วก็ search เป็น ปาวานก็ได้มาช่วยกันบุก เพราะไงมันจะถูกทำลายด้วยใบนี้อยู่แล้วแหละ ลดพลังครับ แล้วก็ซีเตลทำลายทิ้งเลย แล้วก็จบ battle ครับเอฟเฟกของซีเตล warp ออกครับเพื่อที่จะได้ดึงกลับมา เขาเปิดใช้เป็น อะไรเนี่ยโหอ่านยากมาก มาบอกว่าถ้าเกิด ไม่ได้ control monster ครับสามารถ special มอน ใช่ summon 3 level 2หรือต่ำกว่าก็คือ special พวกมอนเผาสัตว์ครับ3ตัว หรือต่ำกว่าก็ได้แต่ต้องไปเลเวล2นะขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกต์โดน negate ครับแล้วก็จะถูกทำลายตอน end phase ด้วยก็คือเหมือนเอามาลิงก์หรือว่าเอามาเอ็กซิสอะไรนี่แหละ 3ตัวครับ แล้วก็ Exceed นะ เป็นตัวหัวหน้าของเมลฟี่ครับ คนที่บอกว่าพอ1ไส้ มอนเมลฟี่ตีตรงได้ครับ ก็ทับสุดนะไส้เยอะๆ แล้วก็ effect speed 2ครับ สามารถชี้มอน Exceed ที่เป็นเผ่าสัตว์1ตัว ดีดไปกับเข้า deck แล้วก็สามารถ special มอนเลเวล2หรือต่ำกว่าที่เป็นเผ่าสัตว์ครับจากในหลุมเท่ากับจำนวนไส้ก็คือยกตัวเองก็ได้ครับ speed 2ให้ยกตัวเองก็ตรงนี้มี3ไส้ก็จะ special ได้3ตัว บอร์ดเยอะนะ แต่ว่าไม่มีปัญหาครับ เพราะเราเตรียมของไว้แล้ว เอฟเฟกด้วยเอฟเฟกของใครก็ไม่รู้ ที่ว่าจะของดีเหรอ ทินนี่มีเทคนี้ด้วยเหรอ ถ้าการไม่อยู่หลุมสามารถชี้มอนเผ่าสัตว์ Exceed เอาไปเสียบไส้ได้ก็เป็น4ไส้แล้วครับ พอเข้า turn เขาชี้ตัวเองก็ special ได้4ตัว เอฟเฟกครับปลาไหลกลับมา ตรงนี้ special 4ตัวก็ไม่มีความหมายแล้วครับ เพราะว่า พอออกมา4ตัวใช่เอฟเฟกปลาไหลจะขึ้น ให้เขาเอาออกครับเหลือแค่ตัวเดียว โดนเรากระเด็นทำลายนะ โดนยิง โดนเรากระเด็นยิงไรครับ แล้วก็เอฟเฟกของเมฟี่เลย ชี้ตัวเองครับที่บอกมาตะกี้ อีโซครับ ดีกลับ ชุบ4ตัว อันนี้ครับ4ตัว เสร็จปุ๊บ ก็จะเอฟเฟกของปลาไหลครับ passive นะ สั่งใช้งาน ให้แฝงข้าวเอา monster ออกครับ จนเหลือแค่ที่ไม่ใช่ธาตุน้ำแค่ตัวเดียว เสร็จปุ๊บก็โดนเรากระเลมยิง ride ปกติ ไม่หนึ่งครับ ทีบิวให้จูให้เขาเลย แล้วก็เอฟเฟกของไอบาเรียครับรีมูฟ โม่ครับ แล้วก็เก็บ โม่ปลาไหลนะเก็บปลาไหล แล้วก็ทีบิวลงมาโกเลมเลยครับ จริงๆตีเลยก็ได้นะ แต่ว่าเก็บ quest นิดนึง เมื่อกี้ไปดู quest มา มันมี quest ให้ tribute monster ก็เอาซะหน่อยแล้วกัน เพราะไม่ชัวร์ครับว่า tribute ลงไคจูจะได้หรือเปล่า ก็ช่างมันครับ ค่าเท่ากัน จริงๆเดียดที่ว่าเอาเราโกเลมทิ้งไปด้วย ถ้าเกิดตีไปโดนกระบอกเวทเนี่ย จะขำไม่ออกนะ ก็ช่างมัน เข้าไป battle ครับ เอฟเฟกของ ซีสเตลดึงปลาไหลกลับมา แล้วก็ปลาไหลครับ battle เลย แล้วก็ตี เหมือนเดิมครับ จะจบ battle กับดักครับว่าปลาไหลออก มันจะได้กลับมายาวๆ อันเลย อ่ะทีนี้ครับ สบายมากนะ เพราะการ์ดเราเยอะมากครับ เป็น deck control นะ การ์ดเยอะกว่าได้เปรียบสุดๆเขาเหลือแค่2ใบครับ ไม่น่าจะทำอะไรได้ละ เป็นไหล้วงครับ3ใบ มีแต่มอนนะ ไม่น่ามีความหมาย คนนี้ลงมา ก็ไม่น่ามีอะไรต้องทิ้งมือใช้เทค อ่ะเรียบร้อย ก็จะมานี้ครับ เวลาเราเล่น runick เราเล่น runick ไม่ได้เพื่อให้ deck เขาหมดนะ เราเล่น runick เพื่อตัดของเขาครับ แล้วก็เพื่อกดบอร์ด พอเราได้หนำใจแล้วเนี่ย เราก็ใช้พวกทะเลครับเป็นตัวสู้ runick เอาไว้ใช้แบบฉุกเฉิน ไว้ใช้ช่วยหาของหาอะไรแค่นั้นแหละ เป็น engine รอง ก็จะมานี้ครับ ก็เป็นมันเพิ่งปรับ rank นะ เป็น rank Platinum ครับ ก็เลยเจอ deck แปลกๆบ้าง ก็จะมานี้ครับ เดี๋ยวไปดูรี deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น lead deck ของ deck เมลฟี่เมื่อกี้นะครับ ก็ ส่วนตัวไม่เคยเห็นคนเล่นเมลฟี่ล้วนๆอย่างนี้เลยนะ ก็เลยทำให้แบบค่อนข้างลำบากเขาไม่รู้เขาทำอะไรบ้างนะ แต่ว่ายังดีครับที่ deck เรา control กว่านะ ใบแรกครับมีเป็นหมาคนนี้ไอ้บอกว่าถ้าเกิด normal summon ครับชุบจูเนอร์หนึ่งตัวได้ ก็คือชุบเพื่อนมาตัวตัวแหละ แล้วก็จะลิงก์แจ็คซีก็ว่านไป ถัดมาก็เป็นแม็กซี่ครับ อันนี้เป็นกระต่ายน้อย ถ้าการ์ดไม่ special ครับสามารถยิงการ์ดหนึ่งใบได้ ก็ค่อนข้างเก่งนะ แล้วก็ตัวกวางเมื่อกี้ครับทิ้งมือ special เพื่อนใช่ปะ ชุบเพื่อนได้ คนนี้ เป็นหมาป่าไม่เคยเห็น แล้วก็แคตตี้ครับตัวเสริมเมื่อกี้ อันนี้เป็นพับปี้ตัวหมา ไม่รู้เทคนะ ยาวมาก เป็นม้าครับ แล้วก็เป็นจิงโจ้ พินนี่ครับแมวน้ำเอ็กเซเบอร์ครับ ถ้าการไปโจมตีทำ battle damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามได้ ทิ้งมือ ไม่รู้ว่าเก่งจริงหรือเปล่านะ ทิ้งมือฝั่งข้ามในยุคสมัยนี้ อูราครับใส่ใบเดียวนะค่อนข้างแปลกครับ แล้วก็ Rescue Cat เป็นตัวเก่งของ deck เผ่าสัตว์นะ เราก็เล่น2ใบครับ แล้วก็เป็นซูคิงอัลฟา1ใบ ฮาปี้ชุบชีวิต แล้วก็ดีใบที่ special 3ตัวเมื่อกี้ ไอ้เป็นเวทชุบครับ ชุบเผ่าสัตว์ใช่ป่ะ ชุบเผ่าสัตว์1ตัว แล้วก็ลบพลัง ไหล้วงครับ แล้วก็นี่เป็นกับดักไฮซีที่ว่าการทำลายเมื่อกี้ ไว้ใบนี้น่ารักจังเลยโอ้เทคยาวยาวโคตรๆช่างมันละกัน ชี้นิ้วครับ ชี้ดาบ แล้วก็เป็นใบชุบเมลฟี่ครับ เหมือนเขาจะเน้นชุบเยอะนะ ใส่ใบชุบเยอะมากเลย แล้วก็มีทานเซียครับ ใส่อย่างละใบนะ แปลกๆ เอ็กต้าก็น่าเป็นพวก synchro ครับ พอ deck พวกนี้เป็น synchro เป็นหลักนะ synchro ธาตุดินครับ เสือไม้มังกรไม้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตั๊กแตน มีเป็น ดาไกด้วย ไม่รู้มายังไงนะ8ดาว แล้วก็10ดาวครับ แต่ไม่ได้ใส่บาลอนนะ10ดาวบาลอนน่าจะเก่งกว่าหรือเปล่า แล้วก็เป็นคู่นี้ครับครบ แล้วก็คนนี้ number 64 2ตัว แล้วก็เป็นเมลฟี่ แล้วก็เมลฟี่ตัวเมื่อกี้ แล้วก็เป็น รถถังครับ คันใหญ่นะ ไอ้ที่มันใช้ไม้ซี3ตัวเรียกมาได้ ก็จะมาดีครับสำหรับ deck เมลฟี่นะครับ deck ที่แบบหาดูได้ยากนะ ไม่ค่อยมีคนเล่น ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ